สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เกรแฮมพอตเตอร์นะฮะก็ ในเรื่องของ การปลดโทมัสทูเคิลหรือว่าการเลือกเกรแฮมพอตเตอร์มา เป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ก็ไม่น่าจะต้องพูดอะไรมากนะครับ วันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของแท็กติกล้วนๆเลยนะวันนี้จะมาวิเคราะห์แท็กติกของเกรแฮมพอตเตอร์แล้วก็ จะมาดูกันว่าสามารถ adapt เข้ากับเชลซีของเราตอนนี้ได้ยังไง โอเค ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันก่อนนะว่าเกรแฮมพอตเตอร์ในซีซั่นนี้เนี่ยเปิดพรีเมียร์ลีกเตะมา 6 นัดเนี่ย ได้แผนอะไรไปบ้างนะครับก็จะมีหลักๆอยู่ 3 แผนนะเดี๋ยวเอาให้ดู โอเคผมได้ไปเซฟภาพมาจากเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวจะ ไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากดูเพิ่มเติมนะ ก็แผนหลักๆก็จะมี 352 นะครับ นะมี 352 นะครับ 3421 แล้วก็ 3511 นะครับซึ่ง ในส่วนของ 352 เนี่ยกับ 3511 เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า 3511 เนี่ยจะถอย ตัวหน้าตัวหนึ่งนะครับก็คือในภาพก็จะเป็นเอนอกเอ็มเวปูนะ ถอยลงมาแพ็คตรงกลางให้มันแน่นขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ได้เจอทีมที่แข็งแกร่งนะเมื่อเจอทีมที่แข็งแกร่งอย่างเช่นตอนที่ เจอแมนยูนัดแรกนะครับก็ใช้แผน 3511 นะครับเพื่อทำให้เกมรับแน่นขึ้นเนาะ ก็คล้ายๆกันนะเราจะมาพูดถึง 352 กับ 3421 นะครับซึ่งเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในกุนซือที่ แผนมีความยืดหยุ่นนะมีความ flexible นะก็คือแบบ เปลี่ยนแผนเนี่ยระหว่างสามแผนเนี่ยเปลี่ยนแผน ได้โดยที่ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับไม่ค่อยจะมีปัญหา สำหรับตัวนักเตะสำหรับแผนวิธีการเล่นนะ ก็ เราจะมาดูกันว่าทำไมนะแล้วก็ อะไรต่างๆเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวผมเริ่มที่ การ build up เกมก่อนแล้วกันนะครับการ build up เกม ก็ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะครับ เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ย ใช้ฐาน 5 เป็นหลักเนาะก็จะคล้ายๆของเชลซี นะมิดฟิลด์2ตัวแล้วก็ back three แต่ว่าพอมาซีซั่นนี้ครับ มีนัดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แล้วก็ การเสียยิฟวิซูมาไปด้วยนะทำให้ มีการบิวอัพเกม ที่เป็นแบบใหม่ขึ้นมานะเนี่ยจะเห็นในภาพนี้นะครับจะซูมให้ดูนะ ก็จะเป็นเกมที่ไบรตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะ จะเป็นการ เซตบอลนะครับเป็น ถ้านับ ผู้รักษาประตูด้วยเนี่ยก็จะเป็น 5 คนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่นับก็จะเป็น 4 คนตรงนี้นะครับ ก็จะมี3เซนเตอร์แบ็กนะครับ แล้วก็กองกลางมิดฟิลด์ตัวต่ำ นะซึ่ง ของไบรตันเนี่ยใช้เป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะซีซั่นนี้ได้ถอยลงมาเล่นเป็นตัวต่ำนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะฮะก็ จะยืนในลักษณะ นี่ฮะ diamond shape นะเป็นลักษณะ diamond นะหน้าตาจะเป็น diamond เนี่ยนะ วิธีการ build up ของเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ย สถิติการ build up เนี่ย เน้นเป็นการวางบอลยาวนะครับเป็นการเปิดบอลยาวจากแดนหลังนะครับจากผู้รักษาประตูก็ดีจาก เซนเตอร์ตัวกลางนะหรือจากสี่คนนี้แหละทั้งหมดก็ดีนะครับก็ เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยใช้เยอะมากๆนะ คิดเป็น 60% ของการผ่านบอลทั้งหมดเลยนะครับในซีซั่นนี้นะแล้วก็ มีอัตราการวางบอลยาวเป็นอันดับ 4 นะในพรีเมียร์ลีกซึ่งถามว่า อย่างนี้มันดียังไงเนาะก็ เวลาเจอทีมที่ pressing สูงๆเนี่ยเขาจะเปิดพื้นที่มากนะทำให้เราสามารถวางบอลยาวไปข้างหน้าได้นะตัวรุกเราก็ วิ่งหาช่องวิ่งปั่นป่วนนะครับ ทำให้มีโอกาสในการพาบอลไปข้างหน้ากันการเข้าทำอะไรที่รวดเร็วนะครับ ซึ่ง บอลของ เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยจะมีความเป็น direct ผสมกับ possession นะ เป็น balance เลยนะครับ ก็ ถ้าเจอทีมที่ press ไม่สูงเนี่ยเขาไม่ค่อย press เนี่ยหรือรอ press ในแดนตัวเอง เขาก็จะต่อบอลกันไปแบบเป็น possession ฟุตบอลเป็นการของบอลต่อกันต่อบอลไปเอ้ยต่อไป ต่อบอลขึ้นไปแบบปกตินะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมี map ให้ดูหรือเปล่า นี่มีรูปให้ดูนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ก็คือ บอลอยู่ที่ลุยส์ดังใช่ไหมก็ เปิดยาวนะครับมาให้ วิงแบ็กฝั่งขวา ได้เข้าทำเลย นะครับได้สร้างสรรค์โอกาสได้เข้าทำ ซึ่ง ถามว่าการบิวอัพแบบนี้เชลซีทำได้ไหมผมมองว่าได้นะผมมองว่าได้เพราะว่าผู้เล่นทีมเชลซีเนี่ยมี คนวางบอลยาวแม่นๆอยู่นะครับเซนเตอร์ตัวกลางก็มีเตียโก้ซิลวาใช่ไหมก็วางบอลแม่นนะครับมาเตโอโควาซิชเนี่ยก็เล่น ตรงนี้ได้นะเล่นเป็นกองกลางตัวต่ำได้นะ เพื่อที่จะ วางบอลยาวไปข้างหน้าได้แม่นนะครับก็ ผมคิดว่าเล่นแบบนี้ได้นะของเชลซีแต่ไม่แน่ใจไม่ชัวร์ว่า พอเครแฮมพอตเตอร์มาคุมเชลซีเนี่ยเขาจะปรับเป็น ฐาน 5 เหมือนกับโทมัสทูเคิลหรือเปล่านะก็ต้องดูแผน ว่าจะใช้ formation ไหนเนาะ นะครับซึ่งการ build up เกมแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ไหน นี่นะครับอันนี้เป็น บอลยาวจากโรเบิร์ตซานเชสนะ บอลยาวจากผู้รักษาประตูนะครับมาที่แดนหน้าเลยและจะสังเกตนะครับ และจะสังเกตว่าผู้เล่นไบรตันเนี่ย มาอยู่พับสนามครึ่งหนึ่งนะฮะทางแนวนี้นะ ทางแนวนอน นะครับพับสนามครึ่งหนึ่งไปอยู่ไปแพ็คฝั่งนู้นเลยนะเพื่อดึงผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับเนี่ยจะเห็นได้สังเกตอย่างนี้นะ ครับ แล้วมีผลดีอะไรนะครับ ผลดีอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม เนี่ยมุมซ้ายล่างเนี่ยเรโดโรทอสซาครับ ไม่มีคนมาประกบนะเนี่ยเดียโกดาโลอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ ไม่มีคนมาประกบนะครับกองหลัง4คนของ แมนยูเนี่ยก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ทำให้เปิดช่องให้ วิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยเรโดโรทอสซาเนี่ย ได้มีพื้นที่นะครับนะ ก็ เนี่ยนะในภาพที่เห็นเนี่ยแพ็คฝั่งหนึ่งเลยนะครับจากการวางบอลยาวของโรเบิร์ตซานเชสเนี่ย นะก็จะทำให้ฝั่งหนึ่งว่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้มี map ของเกมที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะเป็น map การวางบอลยาวของ โรเบิร์ตซานเชสนะครับวางบอลยาวเยอะขึ้นมากเลยนะครับในซีซั่นนี้นะ เนี่ยครับเราจะสังเกตได้วางบอลยาวหลายครั้งนะครับออกข้างบ้างออกกลางก็มีนะส่วนใหญ่จะเน้นออกข้างวิงแบ็กสองฝั่ง นะครับ อันนี้เป็น map การเปิดบอลของโรเบิร์ตซานเชสในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็เกมแรกนะครับ ของพวกเขานะ โอเค ต่อไปจะพูดถึงเกมรับนะในเกม เดี๋ยวผมจะอ้างอิงจากเกม ที่เตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เนี่ยอย่างที่เห็นนะ ต่อไปเป็นเกมรับใช่ไหม โอเคเกมรับของ เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยนะในนัดนี้นะ ก็จะสลับ formation เป็น3-3-3-1 นะครับตรงกลาง3ข้างหลัง3ข้างหน้า3แล้วก็ ห้อยตัว press ไว้ตัวหนึ่งข้างบนเนาะ ก็ ให้วิ่ง press จากแดนแถวๆ ปากประตูนะก็วิธีการเล่นเกมรับนะของลักษณะนี้ก็คือจะตั้งโซนนะจะตั้งโซนเนี่ย3-3-3เนี่ยตั้งแต่หลังขึ้นมาถึงตรงเนี้ยนะฮะ จะตั้งโซนเป็น3-3-3เพื่อที่จะ รอบอลเข้ามาในโซนนะเขาจะไม่ได้ว่าแบบว่า press สูงอย่างเดียวนะ ซึ่งการตั้งโซนรับแบบนี้เนี่ยก็แล้วแต่ทีมที่เจอด้วยนะว่าจะเจอ ทีมอะไรนะแล้วจะตั้งโซนสูงหรือโซนต่ำอันนี้เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ ตั้งสูงอยู่ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ก็คือพอบอลเข้ามาในโซนของพวกเขานะครับในเส้นนี้นะที่เขาขีดไว้ให้เนี่ย นะครับ ก็จะมีตัวแต่ละตัวคอยประกบอยู่แล้วใช่ไหม พอบอลถึงใครเนี่ย press เลยครับ press เอาบอลขึ้นมาเลย นะ ถามว่าข้อดีคืออะไรก็คือเราจะไม่ press สูงเราจะไม่เป็นการเปิดช่องว่างในพื้นที่ตัวเองให้ฝ่ายตรงข้ามมากเกินไปนะครับส่วนข้อเสีย นะครับข้อเสียก็คือถ้าเจอทีมที่วางบอลยาวแม่นๆเนี่ย หรือว่าทีมที่เก็บบอลในแดนหน้าดีๆนะอย่างเช่นฟูแล่ม ที่โดนไป 2-1 ใช่ไหมนัด ก่อนหน้านี้นะครับที่แพ้ฟูแล่มไปก็จะเป็นปัญหาได้นะประมาณนี้นะครับของ เกมรับเดี๋ยวผม พาไปดู ในส่วนของไอ้นี่ก่อน ผมได้ทำแท็กติกไว้นะครับที่ของเราโอเค อันนี้นะก็จะเป็นของ ไบรตันเนี่ยอันนี้ผมจะทำเป็น 3-5-2 นะครับ 3-5-2 นะเพราะผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์การใช้ 3-5-2 เยอะนะครับ แล้วก็ 4-2-3-1 เนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นในการทำเกมของ ไบรตันนะตรงนี้ อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกว่าการ set up เนี่ย จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ จะเป็นในลักษณะนี้ เดี๋ยวเส้นหายเส้นหนึ่ง นะจะเป็นในลักษณะนี้ซึ่ง การ ทำบอลเนี่ยการบิวอัพเนี่ย ถามว่าทำไมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้ลงมาเล่นเป็นตัวต่ำนะครับ เหตุผลก็คือ ถอยเข้ามาเล่นเป็น Deep Lying Playmaker นะก็คือจะเป็นคน รับบอลนะครับยืนอยู่หน้ากองหลังนะในแนวรับ3+1 แล้วก็ คอยวางบอลยาวไปข้างหน้านะครับวางบอลยาวไปพื้นที่ช่องว่าง นะเพื่อให้ เข้าเป้าเพื่อนที่สร้างสรรค์โอกาสนะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างก็คล้ายๆคริสเตียน อีริกเซนนะ ที่เราจะเห็นใน line up เขาจะยืนเป็นตัวต่ำใช่ไหมแต่ว่าเขาเล่นในลักษณะที่ว่า วางบอลสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนของกองกลางอีกนะเดี๋ยวจะพูดถึงการ build up ก่อน นะครับผมก็นี่แหละประมาณนี้ก็ เซนเตอร์ตัวกลางนะครับก็วางบอลยาว มาออกที่วิงแบ็กได้นะครับผมแม้กระทั่งจากตัวผู้รักษาประตูเองก็ออกได้นะ แล้วก็ ตัว มิดฟิลด์ตัวต่ำก็ออกได้เหมือนกัน ผมก็จะเขียนประมาณนี้แล้วกัน เนาะอาจจะมีการออกตรงกลางบ้างอะไรก็ แล้วแต่นะครับ สถานการณ์ไป โอเค เดี๋ยวมาดูว่าแล้วทำยังไงนะครับแล้วทำยังไงกองกลาง3ตัวนี้ใครเป็นอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะมา ดูรายละเอียดปลีกย่อยของตรงกองกลางกันนะ ในส่วนของ อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เนี่ย ก็จะยืนเป็นตัวต่ำก็จริงนะแต่ว่าในบางครั้งนะในบางครั้งการที่เขาจะพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย นะ โมเสสไคเซโดเนี่ยจะถอยมาประคองแนวรับ3+1ไว้นะครับ ถอยมาประคองแนวรับไว้นะแล้วก็ให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์พาบอลขึ้นไปได้ จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ หรือถ้า โมเสสไคเซโดพาบอลขึ้นไปอะไรอย่างนี้แม็กอลิสเตอร์ก็จะ holding อยู่ตรงนี้นะ ก็จะยืนประคองแนวรับอยู่ตรงนี้ นะครับผมอาจจะใช้ศัพท์ไม่ถูกบ้างนะ เบลอๆหน่อยนะ ทำเกมรุก อย่างเช่นตัวอย่างนะทำเกมรุกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์พาบอลขึ้นมานะครับโมเสสไคเซโด ถอยลงไป ปาเซลกรอสครับ ขึ้นมาเดนนี่เวลเบกมาตรงกลาง จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวอธิบาย ปาสคาลกรอสเนี่ย ที่อ่านมานะครับที่เขาวิเคราะห์มาในซีซั่นนี้นะ ได้รับหน้าที่เป็น invert winger มากขึ้นนะ invert winger ที่เขาเขียนเนี่ยก็จะหมายความประมาณว่าเป็นปีกตัวทำเกมอยู่ตรงกลางนะเป็น ตัวทำเกมนะครับยิงจาก นอกกรอบเขตโทษนะครับหรือว่าจะจ่ายบอลสร้างสรรค์โอกาส นะครับก็ได้นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ ทำให้ พอบุกเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้นะว่า พอบุกเนี่ยมันจะกลายเป็น 3-4-2-1 โดยอัตโนมัตินะครับโดยอัตโนมัติเลยนะ คนหนึ่งพาบอลขึ้นมาตรงกลางคนหนึ่งประคองแนวรับนะคนเติมเกมบุก นะ แล้วก็ ตรงเอ็มเบปูเนี่ยนะตรงเอ็นออกเอ็มเบปูเนี่ยเขาเล่นเป็นหน้าคู่กับเวลเบกก็จริงแต่ว่า ก็จะเป็นเล่นในลักษณะของเบอร์10ตัวสูงนะครับหรือเป็นกองหน้าคนที่2นะครับ เป็นคนที่คอยเชื่อมเกมทำเกมกับ แดนกลางได้นะครับเป็นคนสร้างสรรค์โอกาสนะคนทำประตูได้ นะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการ combo กับวิงแบ็กนะครับ ก็ อยู่แล้วนะครับด้านซ้ายด้านขวาก็คือกรอส ก็จะขยับขึ้นมา ขึ้นกับ วิงแบ็กฝั่งขวาได้นะครับผมประมาณนี้ นะในส่วนของการทำเกมรุก ก็จะยืนกันประมาณนี้เนาะ ย้ำนะครับอันนี้เป็นซีซั่นนี้นะซีซั่น 2022-2023 นะครับทีนี้นะครับทีนี้เราไปดูใน เชลซีกันบ้างดีกว่าว่า เป็นประมาณไหนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูทางด้านของเชลซี line up ที่ผม คาดการณ์นะครับว่าจะได้ใช้นะครับตรงนี้นะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นเกปานะครับ ริสบาลาก้านะเนื่องจากว่าใช้เท้าได้ดีกว่าอิดวาร์เมนดี้แน่นอนนะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งบอลของเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยผู้รักษาประตูต้องใช้เท้าได้ดีตัวเซนเตอร์ตัวซ้ายผมจะให้เป็นมาคูคูเรยา นะตัวกลางให้เป็นเตียโกซิวาฝั่งขวาเป็นเบลลี่โฟฟาน่านะครับผม กองกลางตัวต่ำนะให้เป็นโควาซิชมีเอ็นโกโลกองเต้กับ คอนเนอร์กาลักเกอร์นะครับ วิงแบ็กเมชิเวลดิสเจมอยู่แล้วนะครับผมตัว กองหน้า2ตัวเป็นราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็โอบามิยองเนาะ แต่ว่าทำไมถึงจัดอย่างนี้นะ เริ่มจากอะไรดีก่อนดี มาคูคูเรยาก่อนแล้วกันมาคูคูเรยาเนี่ยสามารถเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยเคยใช้งานเขาเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายมานะครับผมแล้วก็ มีคู่มือในการใช้งานว่าง่ายๆมีคู่มือในการใช้งานมาคูคูเรยาส่วนเบนชิเวลเนี่ย ช่วงนี้ฟอร์มกำลังกลับมาใช่ไหมในเกมที่ชนะเวสต์แฮมไป2-1นะ1ประตู1แอสซิสต์นะครับก็คิดว่าน่าจะได้รับโอกาสนะตรงก็มิดฟิลด์3ตัวเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมใครเล่นอะไรอย่างนี้นะ อย่างที่บอกไปว่าการบิวอัพเกมของเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่าออกบอลกัน4คน อย่างนี้ใช่ไหม4คนนี้นะครับ ถ้ารวมผู้รักษาประตูจะเป็น5ซึ่งก็จะวางบอลยาวค่อนข้างมากนะครับก็จะวางบอลยาวค่อนข้างมาก เดี๋ยวเราก่อนทำให้ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยที่มาเชื่อมเป็นหัวของ Diamond Shape เนี่ยตรงมาเตโอโควาซิชเนี่ย ต้องเป็นโควาซิชนะครับผมเขามีความเป็น Deep Lying Playmaker นะ อย่างที่บอกว่าคล้ายๆกับคริสเตียน เอริกเซนที่เราจะเห็นกันว่าเขายืนตัวต่ำเพราะว่าเราจะ วางบอลยาวจากเขานะครับผมขึ้นไปในแดนหน้า นะ เราสามารถวางบอลยาวจาก เตียโกซิวาได้นะครับผม เนาะ ประมาณนี้นะครับผม ใช่ไหม ตรงนี้ผมก็เลยจะใช้เป็นมาเตโอโควาซิช นะครับ ซึ่ง ในมีรายละเอียดปลีกย่อยนะสำหรับมิดฟิลด์ของเรา ก็ ตอนเกมรุกเนี่ยถ้ามาเตโอโควาซิชพาบอลขึ้นมาเอ็นโกโลกองเต้จะถอยลงมาประคองแนวรับของเรา ถามว่าทำไมไม่เอากองเต้มาเป็นตัวต่ำไปเลยใช่ไหมเพราะว่า เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือการพาบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ลงมาเก็บกวาดลงมาตัดเกมนะผมเลยให้เป็นคน support มาเตโอโควาซิชอีกทีนึง นะครับ เวลาที่โควาซิชอยากเล่นพาบอลขึ้นไปข้างหน้าก็จะถอยมา support คอยเก็บกวาด คอยอะไรแต่ถ้ากองเต้พาบอลขึ้นไป โควาซิชก็จะอยู่ที่เดิม ตรงนี้ใช้เป็นคอนเนอร์กาลักเกอร์นะครับ ถามว่าทำไมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเกมรุก ของเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ย นะของไบรตัน ก็จะ ดันขึ้นมาครับ มาเป็นตัวรุกอีกตัว มาเป็นตัวรุกอีกตัวนึง นะครับแล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็น2นะทำให้เกมรุกเนี่ยจะมีผู้เล่น5คน นะทำให้เกมรุกจะมีผู้เล่น5คนตรงนี้ จากเจมส์ไปถึงชิเวลเกมรุกจะมีผู้เล่น5คน นะครับผมตำแหน่งที่คอนนอร์กาลาเกอร์ ตรงนี้นะครับผมจะเล่นเป็นตัวสร้างสารโอกาสตัวยิงจากนอกกรอบ นะครับผมแล้วก็สามารถมา เล่น combo กับริสเจมได้เนาะนะครับคนนี้ ประมาณนี้นะครับส่วนราฮิมสเตอร์ลิงก็จะเล่นเป็น ในแผนของเกมพอตเตอร์นะที่วิเคราะห์มาที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยก็จะเป็น เบอร์10ตัวสูงอะไรประมาณนั้นก็เป็นกองหน้าตัวที่2นะครับผมคอย support เชื่อมบอลจากแดนกลาง อะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นในลักษณะนี้ตรงนี้ผมก็เลยให้เป็น คอนกาลาเกอร์นะครับถามว่าใช้เป็นเมสันเมาส์ได้ไหมนะครับมองว่าได้นะถ้าเป็นแผนในลักษณะนี้ผมมองว่าได้ แต่ว่าที่นี้เมสันเมาส์ฟอร์มตกนะแล้วก็ ยังไม่เห็นวิเวลจะกลับมานะก็ผมเลยให้เป็นคอนกาลาเกอร์ไว้ก่อนนะครับ จริงๆในแชมเปี้ยนลีกผมอยากเห็นพวกชูกูเมกานะครับ เนสกาเรีย อยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงส่วนเกมรับนะเกมรับ ใน formation นี้นะครับเกมรุกเราเห็นไปแล้วเนาะว่ามันจะ แปลงเป็น 4-2-3-1 ในลักษณะนี้ส่วนเกมรับนะ เกมรับ ถ้ายิงจาก เกม ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะ จะทำอย่างนี้ครับ ที่ไบรตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ตั้งโซน 3-3-3-1 นะครับที่เอาภาพให้ดูตอนแรกนะ ก็ จะยืนเป็นลายนะครับผมพอบอลเข้ามาในโซนเนี่ยจะวิ่งประกบวิ่ง press นะเอาบอลขึ้นมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ ผมได้ทำการคาดการณ์ line up ไว้ดังนี้นะ อันนี้เป็น 3-4-2-1 นะถ้าเป็น 3-4-2-1 เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ก็คือประตูเป็นเคป้านะครับตรงกลางเป็นเทโกซิวาเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเป็นคูเรย่าฝั่งขวาเป็นฟาน่า วิงแบ็กสองข้างเป็นชิวิลริสเจม คู่กลางเป็นกองเต้โควาซิชนะ ถ้ากองเต้หายเจ็บนะครับ ก็น่าจะเป็นกองเต้โควาซิช ตัวรุก3ตัวบนก็จะมีราฮิมสเตอร์ลิงนะ ไคฮาวเวตอุบาเมยองเนาะประมาณนี้ ถ้าเป็น 3-5-2 ก็จะเป็นในลักษณะนี้ลักษณะเดียวกับเมื่อกี้เลย นะครับผม เปิดให้ดูเนาะเกป้านะครับ3ตัวคูคูเรยาซิวาโฟฟาน่านะ แดนกลางนะกองเต้โควาซิชกาลาเกอร์วิงแบ็กสองข้างชิเวลลิสเจม คู่กองหน้าเป็นสเตอร์ลิงแล้วก็โอบามิยอง ก็จะประมาณนี้ก็ขอแพ้กันนะสองแผนเพื่อชอบแผนไหนกันมากกว่าก็ คอมเมนต์มาได้นะครับอยากเห็นไปทิศทางนี้ก็ขึ้นมาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ส่วนของการวิเคราะห์แท็กติกแล้วก็ความเป็นไปได้ในการเล่นรูปแบบสไตล์การเล่นของเกรแฮม พอตเตอร์ที่จะมาเชลซีเนาะโดยอิงจากที่เขาทำไบรตัน ในซีซั่นนี้นะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็เอาใจช่วยนะครับเกรแฮม พอตเตอร์ ที่ไม่เคยคุม ทีมใหญ่มาก่อนนะครับ แต่ซีซั่นนี้ผลงานดีทำไบรตันติด top 4 ใน 6 นัดแรกใช่ไหมแล้วก็ รูปแบบการเล่นสไตล์การเล่นก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ไม่ได้น่าเบื่อไม่ได้แพ็ครถบัสอะไรนะ ก็ ปัญหาเนี่ยผมว่าเทคนิคไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันคล้ายๆกันกับของโทมัส ทูเคิล นักเตะก็น่าจะปรับเปลี่ยนได้ไม่ยากนะปัญหาคือบารมีของเกรแฮม พอตเตอร์เนี่ยจะไหวในการคุมนักเตะเหล่านี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า เห็นได้ชัดครับว่า นักเตะเชลซีเนี่ยมีปัญหากับโค้ชนะดูได้ง่ายๆอย่างฮาคิมซีเยกคริสเตียนพูลิซิชเนี่ย เหมือนเตะไม่เอาโค้ชแล้วเนี่ยลักษณะเหมือนเตะไล่โค้ชเลยก็ว่าได้นะขอให้ ไปได้ดีแล้วกันนะเราก็ต้องให้เวลาเขานะครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ